สวัสดีค่ะเด็กๆ เป็นไงกันบ้างคะ ทำอะไรกันอยู่เอ่ย ค่ะ เมื่อวานนี้จำกันได้ไหมคะว่าเราเรียนเกี่ยวกับเรื่องอะไรไป ใช่แล้วค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนเกี่ยวกับวันสำคัญนะคะ ของวันที่ 12 สิงหาคม และเด็กๆจำกันได้ไหมคะว่าเป็นวันอะไร ใช่แล้วค่ะ เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพของพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถนั่นเองค่ะ แล้ววันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไร ถ้าเด็กๆอยากรู้แล้ว งั้นเราไปพบกับครูเบลกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเราจะเรียนกันเรื่องสัญลักษณ์ของวันแม่ค่ะ เด็กๆรู้ไหมคะว่าสัญลักษณ์ของวันแม่มีอะไรบ้าง เก่งมากค่ะ 1นะคะ ธง เด็กๆเห็นไหมคะว่าธงเป็นสีอะไร ใช่แล้วค่ะ ธงเป็นสีฟ้า มีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์นะคะ อยู่ตรงกลาง เด็กๆจะเห็นว่าในวันแม่นั้นจะมีธงเหล่านี้นะคะ ติดอยู่ตามสถานที่ต่างๆ พร้อมคู่กับพระบรมฉายาลักษณ์ของท่านนะคะ และอย่างที่สองนั่นก็คือ ดอกมะลิค่ะเด็กๆ ดอกมะลิมีสีอะไรคะเด็กๆ ค่ะ สีขาว และมีกลิ่นเป็นยังไงคะ ใช่แล้วค่ะ ดอกมะลิมีกลิ่นหอมมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆ ดอกมะลินะคะ จะนิยมนำมาทำเป็นพวงมาลัย และในวันแม่ เราจะนำพวงมาลัยไปไหว้แม่กันนะคะ ดอกมะลินะคะ เปรียบดั่งความรักอันบริสุทธิ์ของแม่ ที่มีให้ต่อลูกไม่มีวันเสื่อมคลายนะคะ เด็กๆ วันนี้นะคะ คุณครูเบลมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำด้วยนะคะ นั่นก็คือ
ให้เด็กๆลากเส้นตามจุดประนะคะ และระบายสีให้สวยงาม จุดประของเรานะคะจะมีทั้งหมด 3 จุดนะคะเด็กๆ นั่นก็คือจุดที่ 1 ดอกมะลิค่ะ เด็กๆเห็นไหมคะ และจุดที่ 2 นั่นก็คือคำว่าดอกมะลิ ส่วนจุดที่ 3 นะคะก็คือ jasmine เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษแปลว่าดอกมะลินะคะเด็กๆ
แต่ในวันนี้คุณครูเบลและคุณครูหมวยไม่ได้มีกิจกรรมเพียงเท่านี้นะคะ เด็กๆเคยทำการ์ดวันแม่กันไหมคะ ค่ะ วันนี้คุณครูหมวยจะพาเด็กๆไปทำการ์ดวันแม่ด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ไปดูคุณครูหมวยกันเลยค่ะ
ค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะครูหมวยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาทำการ์ดวันแม่ เพื่อสื่อถึงความรักนะคะที่เรามีต่อแม่โดยผ่านทางการ์ดค่ะ ถ้าเด็กๆอยากทำแล้วนะคะ เรามาดูอุปกรณ์กันเลยค่ะ อุปกรณ์มีดังนี้ค่ะ 1. สี 2. กรรไกร 3. การ์ดวันแม่ค่ะ จะอยู่ในใบงานที่คุณครูแจกไปให้นะคะ เราไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ให้เด็กๆนะคะนำกรรไกรมาตัดตามรอยเส้นปะค่ะ ตัดจนสุดเลยนะคะเด็กๆ และเรานะคะก็จะได้ส่วนที่มีรูปภาพทางขวามือค่ะ แบบนี้ค่ะเด็กๆ จากนั้นให้เด็กๆนะคะนำสีมาระบายตกแต่งให้สวยงามค่ะ หลังจากที่ระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเด็กๆ ให้นำดินสอ มาเขียนตาม รอยปะของตัวหนังสือค่ะ จะเป็นคำว่าสุขสันต์วันแม่ รักแม่ที่สุดในโลก ในส่วนของด้านหน้าก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเด็กๆ ต่อไปนะคะ เป็นส่วนของด้านหลังค่ะ ให้เด็กๆนะคะ วาดภาพตามจินตนาการค่ะ ที่เรานะคะอยากสื่อออกมาให้คุณแม่ได้เห็นว่าเรารักคุณแม่ขนาดไหน โดยผ่านทางรูปภาพที่เราได้วาดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรูปหัวใจ รูปตัวเราแล้วก็รูปคุณแม่นะคะ เด็กๆ ตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ ที่จะให้คุณแม่ได้ดูนะคะ หลังจากนั้นให้ตกแต่งด้วยสีให้สวยงามค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ การ์ดของครูหมวยก็ใกล้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ถ้าเด็กๆคนไหนที่ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดให้ครูหมวยและครูเบลได้ดูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะ ที่สำคัญเลยนะคะเด็กๆ อย่าลืมนำการ์ดใบนี้ไปให้กับคุณแม่ในวันที่ 12 สิงหาคมนี้ หรือวันพฤหัสบดีนี้นะคะเด็กๆ อย่าลืมบอกรักคุณแม่นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ ที่ระบายสีและตกแต่งเสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาอวดให้ครูหมวยและครูเบลได้ดูผ่านทางไลน์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย